สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม ROX และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอเสนอ UgPhone ที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายดาย UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชัน Cloud Phone มือถือทำให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือและปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ปิดไฟด้วยเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่เสมอ ลื่นไหล latency ต่ำ UgPhone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือ D วี ไอ พี ลื่นไหลสบายกระเป๋า จ่ายเพิ่มเพียงแค่วันละ สอง บาทเท่านั้นสำหรับใครที่อยากโหลด UgPhone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือกรอกโค้ด ที ที ไอ ซี ซี ซี
สวัสดีทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tticc Channel นะครับ จะมาแนะนำเกมมือถือสุดมัน แนว Tower Defense นะครับ อืม ไม่เคยคิดเลยว่าเกมแนวนี้จะมีความสนุก แล้วก็ต้องคิดต้องวางแผนด้วยนะครับ มีจัดแรงค์ด้วย ผมจะมาสอนวิธีการเล่นคร่าวๆเบื้องต้น แนะนำเกมเพลย์ในเบื้องต้นให้ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็เราจะเจาะลึกรายละเอียดลงไปเรื่อยๆ ในแต่ละคลิปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฮีโร่ตัวนะครับ ที่เอาไว้ลงเล่นตอน Tower Defense ตอนป้องกันนะครับ นี่เลยนะ ก็จะมีหลายสีหลายเกรด ซึ่งมันจะเกิดจากการผสมนะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเทพนิยายนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีการอัพเลเวลของมันด้วยนะครับ โดยใช้เม็ดส้มในการอัพตรงนี้นะฮะ ซึ่งก็จะเกิดจากการผสมอย่างเช่นตัวทูตศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะเกิดจากการผสมแบบนี้สี่ตัวแล้วก็จะได้พูดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ มันจะมีโหมดแรงค์ด้วยนะ เนี่ยมีแข่งจัดอันดับด้วยนะครับ ซึ่งแข่งจัดอันดับเนี่ยก็จะมีรางวัลของตามแรงค์เลย ก็คล้ายๆ อาร์ วี ที่เพื่อนๆเล่นนะครับ ไม่ว่าจะมี Bronze Silver Gold Platinum เนี่ยจะมีแรงค์ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจะต้องเล่นเป็นคู่เป็นทีม ทีมละสองคนนะครับ จะจับคู่กับเพื่อนหรือว่าจะจับคู่เดี่ยวแล้วไป random เจอในนั้นก็ได้ ซึ่งระบบแรงค์ก็ทำดีด้วยนะ เออ ระบบแรงค์ก็ทำดีด้วย ผมจะได้ให้ดูเป็นตัวอย่างเป็นระบบแรงค์ละกันนะ ระบบแรงค์เลยนะครับ เข้มๆนะครับ ซึ่งแรงค์ของผมก็อยู่แค่หยกประกายแสงนะ แล้วก็จะมีสุ่มมีตัวของสะสมนะครับ ซึ่งของสะสมเนี้ยก็จะบวก status บวกเงิน บวกรายได้รายจ่ายอะไรเงี้ยนะครับ ให้กับตอนเราเล่นนะ เออ คือเดี๋ยวไปดูตัวอย่าง gameplay ดีกว่า ผมอธิบายไม่ถูกนะครับ สนุกมากนะ บอกเลยว่าติด อืม ติดมาก มันมากนะ มันไม่ใช่ Tower Defense ที่เรารู้จักนะ เออ ผมไม่รู้ว่าแนวนี้มันมีมาเยอะแล้วหรือยังนะ ซึ่งเกมนี้ก็เปิดมาได้เดือนกว่าสอง เกือบเดือนกว่าแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ การสร้างห้องเล่น rank นะ จับคู่ ซึ่งการเล่น rank เนี่ย มันก็จะไปเจออีก สี่ ทีมนะครับ รวมเราก็คือทั้งหมด สี่ ทีม แข่งกัน เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ ลง rank ผมขออนุญาตเล่นนะ มันจะมี quest ในนั้นด้วย เราอาจจะต้องทำ quest เพื่อได้เงินได้อะไรด้วยนะครับ เนี่ยเราก็จะมีบอกว่าตัวไหนได้ buff ในแต่ละรอบนะครับ ซึ่งแต่ละรอบก็ไม่เหมือนกันนะ อ่า แต่ละรอบก็ไม่เหมือนกันนะครับ ว่าตัวที่จะได้ buff ความเร็วโจมตี เพิ่มพลังโจมตีอะไรเงี้ย เออ ขึ้นอยู่แต่ละครั้งเรากด rank ว่าตัวไหนจะได้ buff นะครับ เนี่ยมันมีความสนุกตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มีเคลียร์ wave wave มอน แต่ละ wave เนี่ย มีเอฟเฟกต์ที่ไม่เหมือนกันด้วย เออ เนี่ยทำไมเราต้องรอ เราไม่ลงนะ เพราะเราต้องเล่นให้ถึง แปดสิบ ก่อน ถึงจะ ถึงจะ ถึงจะได้เงินนะ มันจะมี quest ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหม ทำ quest เนี่ยมันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่ง มันค่อนข้างมีรายละเอียดอยู่ในเกมแบบนี้ Tower Defense นะฮะ เหลือจะเชื่อนะ ผมว่าไม่คิดเหมือนกันว่า เฮ้ย แม่งไอเดียมันใช้ได้เลยนะครับ เกมนี้นะ Slack Off Survivor ถ้าชื่อภาษาไทยก็จะเกรียนๆหน่อย ชื่อภาษาไทยอะไรนะ ผู้รอดชีวิตขี้เกียจนะ มี costume ของตัวละครด้วยนะ เนี่ยมันจะมีเคลียร์ดัน ต้องเอามอนเข้าไปอยู่ในดันนะครับ เพื่อที่จะต้องเคลียร์ wave ในนี้ด้วยมีเวลาจำกัดนะ ถ้าเราเคลียร์ wave ข้างนอกได้ แต่เราไม่สามารถเคลียร์ wave ในดันได้ ก็แพ้นะครับ เออ ก็แพ้นะ เหลือเชื่อนะ อันนี้คือการอธิษฐานนะครับ คือออกมาเป็นตัวเลย โดยที่เราไม่ต้องผสม แต่ต้องใช้เม็ดเขียว
此间喧闹，
อ่า ต้องใช้เม็ดเขียว
可消无间风润。
อ่า เนี่ยก็มีเลือกสุ่มเหมือนคล้ายๆกับเกมพวก Auto Chess หรือว่าจะเป็น Teamfight Tactics นะครับ เออ รีได้ด้วยนะ อันนี้ทีมเราเคลียร์ดัน น่าจะเสร็จเป็นทีมแรกครับ ดันในเนี้ย เออ ถ้าเสร็จเป็นทีมแรกเลือดเราจะไม่ลด มันจะมีเลือดตรงนี้ด้วยนะหนึ่งร้อยนะครับ ซึ่งตอนสุดท้ายแล้วอ่ะ จบแรงค์อ่ะ มันจะวัดกันที่เลือดนะ ว่าเลือดใครเหลือเยอะสุดก็จะได้ที่หนึ่งไป รายละเอียดค่อนข้างเยอะครับ ไอตัวเนี้ยทำไมต้องเอาไว้ข้างหน้า มันจะมีการเซตทีมด้วยนะว่า ตัวไหนต้องไว้ตรงไหนนะครับ ตัวเนี้ยเวลาเราฆ่ามอนได้หรือใช้ skill ไปเรื่อยๆ มันจะได้หยกเขียวตรงนี้นะ หยกเขียวเนี้ยเอาไว้สุ่มตัวได้เลยใช่ไหมเออ เนี่ยมันก็จะคือการปั๊มหยกเขียว เงินก็ซื้อตัวได้ ตัวนี้ถามว่าทำมันทำอะไรได้ ตัวนี้ที่เลเวลหก ทุกครั้งการตีมันจะมีโอกาส เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เหรียญห้า ห้าเหรียญ ให้ได้เงินห้าเหรียญ ก็จะประมาณนี้ เนี่ย พอเราจบเวฟรอบหนึ่ง มันจะมีมาให้เราเลือกตัวนะครับ นี่เลยนะ คล้ายๆกับ Teamfight Tactics อะ ทีมที่ได้อันดับสุดท้ายก็จะได้เลือกตัวก่อนนะครับ เลือดเหลือน้อยสุดก็จะได้เลือกตัวก่อนอะไรเงี้ย จนครบทุกคนนะครับ เนี่ยวงล้อเลือกตัวเนี่ยเหมือน Teamfight Tactics ที่มันได้เลือกตัวเอาไปเสริมทีมนะ ใช้ได้นะ แล้วอีกหนึ่งนาทีนับถอยหลังตรงนี้ ก็จะเปิดดันอีกรอบหนึ่ง เราก็ต้องรีบเคลียร์ดันรอบนี้ได้ที่หนึ่งนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ gameplay ได้รับชมกันไปแล้วเนาะ คือมันมีตัวที่เราจะต้องใช้ มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป มีการใช้เหรียญ ใช้แต้มในการอัพตัวละครอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีกาชาก็ด้วยนะ ส่วนหนึ่งเพื่อที่ต้องเปิดหาคุณสมบัติ เอ่อ คุณสมบัติอะไรที่แจ่มๆ ก็จะมีค้อนเนี่ยนะครับ คือค้อนเนี่ย เวลาเราเล่นโหมดกับเพื่อนเนี่ย จับคู่เนี่ย เวลาเรายิ่งเงินเยอะเนี่ย ฮีโร่เราก็จะโจมตีแรงขึ้น ยิ่งค้อนดาวเยอะๆ มันก็จะยิ่งบวกเยอะนะครับ เช็คเช่นเดียวกันครับ มีตู้อย่างเงี้ย ค้อนกับตู้ก็จะเป็นสิ่งที่คนต้องการกัน ต้องมีนะครับ ก็จบทุกรอบก็จะได้เหรียญเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้คล้ายๆ Artifact อ่ะอ่าอันนี้คล้ายๆ Artifact ของเกมอื่นเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยอัพคลิปเกมนี้เรื่อยๆแล้วกันนะครับผู้รอดชีวิตขี้เกียจ สนุกทีเดียวนะครับมีมันมีโหมดแรงค์จับคู่แบบเมื่อกี้ที่ได้รับชมนะครับอ่าเดี๋ยวก็ ติดตาม คลิปต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับช่อง Tticc Channel ด้วยนะครับผมจะทำคลิปเกมนี้เรื่อยๆบางทีอนาคตอาจจะมี stream เกมนี้ด้วยนะครับ